วิธียืนยันตัวตนกับแอปทางรัฐเพื่อรอรับเงิน Digital wallet แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นติดตั้งแอปทางรัฐให้เรียบร้อยครับ กดปุ่มสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบ สมัครสมาชิก สมัครสมาชิกด้วยบัตรประชาชน กดยอมรับ เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและถ่ายรูปให้เรียบร้อย กรอกข้อมูลประจำตัวประชาชนและกดยืนยันตัวตน เริ่มสแกนใบหน้า สแกนใบหน้าให้เรียบร้อย กำหนดรหัสผ่านอย่างน้อย 8 ตัวอักษร เสร็จเรียบร้อย คลิกปุ่มนโยบายรัฐบาล ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital wallet ยืนยันโทรศัพท์ กรอกหมายเลขโทรศัพท์เพื่อรับรหัส OTP กรอกรหัส OTP 6 หลัก เสร็จเรียบร้อย รอลงทะเบียน Digital wallet วันที่ 1 สิงหาได้เลยครับ